สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์อัปเดตกิจกรรมกันอีกแล้วฮะ กิจกรรมอันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าบททดสอบของนักผจญภัยนะฮะ เป็นกิจกรรมเนี่ยให้เพื่อนเข้าไปเล่นฮะ ท้าทายการผจญภัยต่างๆฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยจะได้รับของรางวัลเป็น Primogem ด้วยนะฮะ เดี๋ยวกิจกรรมนี้จะเล่นยังไงจะเป็นยังไงนะฮะ เราจะไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยครับผมนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยขอฝากสปอนเซอร์ร้านเติมเกมร้าน Easy Card ฮะ ที่จะเติมให้เพื่อนๆเนี่ยถูกปลอดภัยแล้วก็บริการดีอย่างแน่นอนฮะ เพื่อนๆสามารถเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือเติมผ่าน ยู ไอ ดี ก็ได้นะฮะ ใครที่กำลังจะหาเพชรเปิด Nahida อยู่เนี่ย รับรองว่าเติม Easy Card ถูกกว่าอย่างแน่นอนนะฮะ ลิงก์อยู่ทาง Description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วเนาะ โอเคมานะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมบททดสอบของนักผจญภัยกันแล้วนะฮะ ซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยจะมีเวลาให้เพื่อนเล่นนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด วันด้วยกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะ เราจะมาดูกันที่คำอธิบายกิจกรรมฮะ เพื่อนๆที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะฮะ จะต้องมีแรงผจญภัย ยี่สิบ ฮะ หรือว่ามากกว่าขึ้นไปแค่นี้เองฮะ ก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ได้แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าง่ายมากเลยนะฮะ วิธีการเข้าร่วมก็ง่ายกว่านั้นอีกฮะ เพียงแค่เพื่อนเนี่ยกดมาที่รายละเอียดฮะ ก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วนะฮะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของการเข้าไปท้าทายเป็น dungeon dungeon ฮะ ซึ่งจะมีการท้าทายทั้งหมดนะฮะ อยู่ที่ ห้า การท้าทายด้วยกันฮะ ก็วันแรกเปิดทีละหนึ่ง แล้วก็เปิดทีละวันทีละวันทีละวันไปเรื่อยจนครบทั้ง ห้า ฉากตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งวันแรกเนี่ยมันก็จะมีฉากย่อยนะ อย่างเช่นท้าทายที่หนึ่งฮะจะเป็นอันนี้ ต่อไปก็เป็นสอง ต่อไปก็เป็นสามฮะ ต่อวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีทีละสามนะ อย่างวันแรกก็เป็นสามอันนี้นะฮะ ซึ่งวิธีการเล่น gameplay เนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายมากฮะ เรามาดูกันที่ gameplay แบบแรกกันก่อนเลยนะฮะ แบบที่หนึ่งเนี่ยจะชื่อว่าการท้าทายมายากลหมวกเร็วจีนะฮะ อันนี้เนี่ยเราใช้การโจมตีของคลีแล้วก็ของหยางเฟยนะฮะ ใส่กับสลามไฟฟ้าตรงนี้ฮะ ให้มันเกิดการ overload แล้วก็ให้มันกระเด็นเนี่ยเข้าประตูถาวรตรงนี้ เหมือนเล่นฟุตบอลนั่นแหละฮะ เข้าใจง่ายๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่เขากำหนดมาให้เท่านั้นนะ สองตัวละครนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายไม่ได้นะฮะ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆมาดูได้ที่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเขียนบอกอยู่เนาะว่าการท้าทายที่หนึ่งฮะ มายากลหมวกเร็วจีตรงนี้เนี่ยต้องตีสลามไฟฟ้าฮะเข้าประตูถาวร ถ้าเกิดเข้าเนี่ยเราจะรับ ห้า คะแนน ถ้าเกิดว่าคะแนนถึงเป้าหมายเนี่ยก็จะสำเร็จนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับต่อมาเนี่ยเมื่อเราผ่านการท้าทายอันแรกไปแล้วนะฮะ มันก็จะมีการท้าทายอันที่สองนะฮะ นั่นก็คือจอมระเบิดหินตุมตามฮะ รอบนี้เราจะใช้เป็นทางด้านของเลเซอร์นะฮะ ในการตีทำลายหินพวกนี้นะฮะ ซึ่งหินพวกนี้เนี่ยเมื่อเราตีแล้วเนี่ยมันก็ถูกทำลายลงทำลายลง เราก็จะได้รับคะแนนเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งตัวละครตรงนี้ฮะ ตัวละครทีมทั้งหมดเนี่ยจะรับการฟื้นฟูพลังงานอย่างต่อเนื่อง หมายความว่าน่าจะกดใช้ ulti ได้นะฮะ แล้วก็มาเดิมเลยเพื่อนๆเนี่ยมากดดูรายละเอียดได้ที่ตรงนี้ฮะ เขาก็จะบอกว่ารอบที่สองเนี่ยเล่นยังไงฮะ โจมตีหินธรรมดาจะได้หนึ่งแต้มฮะ โจมตีหินพิเศษที่มันเป็นสีส้มๆเนี่ยก็จะรับสามคะแนนเนาะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขหินพิเศษอื่นๆด้วย เพื่อนๆก็สามารถมาอ่านได้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สลับต่อมาจะเป็นการท้าทายอันที่สาม ก็คือการท้าทายสุดท้ายแล้วของวันนี้วันแรกนะฮะ ก็จะเป็นการเจาะโล่ทะลวงเกาะนั่นเองนะฮะ อันนี้เนี่ยก็ให้ใช้ skill ธาตุกับ skill ไม้ตายของตัวละครคาซึฮะนะฮะ เขาจะมีคาซึฮะฮะมาให้เล่นฟรีๆเลย ใครที่มีเนี่ยถือว่าได้โอกาสลองทดลองแล้วนะฮะ ทำลายโล่ของศัตรูเพื่อเอาชนะในระหว่างการต่อสู้นะฮะ ตัวละครทั้งหมดที่รับเนี่ยจะได้รับการลด cooldown ด้วย หมายความว่าคือกดสแปม อี คิว ได้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ก็เขาก็จะบอกเราว่าการท้าทายสำเร็จเนี่ยเอาชนะศัตรูทั้งหมดถึงจะชนะได้นะฮะ แล้วก็ระหว่างการท้าทายเมื่อศัตรูสูญเสียโล่เนี่ยก็จะตายทันทีเลย หมายความว่าปลดโล่ได้เท่ากับชนะแล้ว ตัวละครที่ใช้ก็คือคาซึฮะ อันนี้ก็เป็นท้าทายทั้งสามฉากตรงนี้ในวันแรกนะฮะ แล้วก็โหมดนี้ฮะดีมากเลย สามารถเล่น co-op จับคู่ท้าทายกับคนอื่นได้กับเพื่อนได้นะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะ co-op ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมจะลองเล่นแบบท้าทายคนเดียวก่อนนะฮะ ก็กดไปที่ท้าทายคนเดียวเลยฮะโอเควันนะเมื่อเราเข้ามาที่ท้าทายแล้วนะฮะ มันก็จะขึ้น pop-up แบบเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็แป๊บนึงฮะ มันจะนับเวลาถอยหลัง สิบ วินาที เราก็จะเริ่มแล้วฮะ วิธีการเล่นอันแรกนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ทำ overload กับเจ้าสลามไฟฟ้าฮะ เข้าโกให้ได้ เหมือนเตะลูกฟุตบอลฮะ มานะฮะ อ่ะ ยิงไปฮะ นี่ฮะ ยิงไปหนึ่งฮะ จะใช้คลีก็ได้ ใช้อย่างเฟยก็ได้นะฮะ นี่ฮะ อืม เข้าโกไปแล้วฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะให้เราเก็บฮะ สามสิบห้า นะ อ่ะ ผมก็ต้องไปหาฮะ โกอยู่ตรงไหน อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ สามารถใช้ skill ธาตุได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ยิงฮะ ยิงฮะ ยิงให้เข้าโกฮะ อ่ะ ยิงไปฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไป ไปแล้วฮะ อึ๊บ ยิงไป อันนี้มันติดฮะ อ่ะ ติด โอเค เข้าโกแล้ว อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เราก็มองหานะฮะ อ่ะ สลามตัวใหญ่เลยฮะ น่าจะได้คะแนนเยอะกว่านะฮะ ตรงนี้ก็จะใช้คลีก็ได้ ใช้อย่างเฟยก็ได้ฮะ มันก็จะมีสิ่งกีดขวางมาเหมือนกันนะ อ่ะ แล้วก็เม็ดส้มๆฮะที่พื้น อันนี้คือไม่ต้องสงสัยนะฮะ เมื่อเราเก็บเนี่ย stamina เราจะเพิ่ม ทำให้เราวิ่งได้บ่อยขึ้น กดชาร์จตีได้นะฮะ อ่ะ ตีไปฮะ อ่า ตัวใหญ่มันได้แต้มเยอะกว่า อ่ะ เข้าไปฮะ วิ่งไปฮะ ปึ๊บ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  ตรงนี้ฮะ มันจะมีโกอยู่สี่มุมนะครับ เพื่อนก็พยายามมองหาทั้งสี่มุมเลยนะ ผมคิดว่าใช้อย่างเฟยเนี่ยจะค่อนข้างง่ายกว่านะฮะ ง่ายกว่า เพราะว่าอย่างเฟยเนี่ยมันตีไกลกว่าคลีนะ เห็นไหม อ่ะ นี่ฮะ เข้าโกแล้ว ตีค่อนข้างไกลกว่าคลีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากสบายๆก็ใช้อย่างเฟยก็ได้ฮะ ไปฮะตีไปฮะตรงนี้มันจะมีพวกแบบอืมมินิเกมมากวนๆเรานะมันจะขวางประตูอยู่นะฮะแล้วก็พยายามอัดเข้าไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะเมื่อครบคะแนนแล้วท้าทายแรกก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะเขาก็ขึ้นท้าทายต่อไปมาแบบต่อเนื่องเลยนะฮะต่อเนื่องทันทีเลยรอบนี้เนี่ยจะเป็นเลเซอร์แล้วนะฮะ สาม สอง หนึ่งฮะหวดฮะ เราพยายามหวดอันที่มันจะมาเป็นสีส้มก่อนนะเพราะว่ามันได้คะแนนเยอะกว่านะฮะตีไปตีไป ตีไปฮะอืมแตกนะฮะแล้วก็มาตีอันนี้ฮะ ตีอันนี้ฮะตีอันนี้ฮะตีฮะ ตีไปฮะ อืมอืมอืมถ้าเกิดว่าเป็นแท่นหินเอ่ออันนี้เนี่ยมันจะระเบิดทั้งแถบไปนะเนี่ยขวาสุดเนี่ยปากทั้งแถบฮะปากทั้งแถบฮะเราก็พยายามคำนวณดูว่าควรจะตีอันไหนนะอ่ะผมตีอันนี้ฮะ ระเบิดทั้งแถบฮะ อืมผมจะพยายามตีอันที่ระเบิดทั้งแถบนะมันได้เยอะกว่านะฮะ นี่ฮะอืมแล้วก็พยายามตีวงกว้างด้วยอ่ะ ulti ได้เลยฮะใช้ ulti ได้เลยฮะ อืมระเบิดทั้งแถบฮะ มาฮะมาฮะ อืมระเบิดทั้งแถบปึ้งเข้าไปฮะ อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นอันใหญ่เนี่ยคือเราจะระเบิดทั้งหมดเลยนะแบบนี้ฮะ อืมอุ้ยไม่แตกอืมถ้าเกิดแตกระเบิดทั้งหมดเลยฮะแต้มก็ใช้ประมาณสองร้อยยี่สิบนะฮะเราได้มาเกือบครบแล้ว ทั้งแถบน่าจะหมดแล้วฮะเรียบร้อยอันนี้ก็ไม่ยากเลยฮะต่อไปก็เป็นทะลวงเกาะแล้วอันนี้ก็ไม่น่ายากฮะใช้คาซึฮะสแปม อี คิว ไปเรื่อยๆฮะอ่ะเหมือนเดิมเลย มาฮะ เป็น บิทเมดฮะ นี่ฮะ E ทีเดียวมันตายแล้วนะฮะโอ้โหง่ายเหลือเกินฮะ ตอนนี้มาอีกฮะปุ๊บ อืมมาอีกฮะปุ๊บกระจายไปเลยฮะรัวๆฮะเราเนี่ยจะได้รับ buff นะฮะก็คือมันจะ cooldown เร็วมากพอเพื่อนๆสแปมเลยฮะ อี คิว อี คิว รัวๆเลยฮะอ่ะ อี คิว รัวๆเลยฮะอันนี้คือง่ายมากฮะ โอ้กับคาซึฮะนี่คือง่ายจริงฮะอ่ะเรียบร้อยจบแล้วเร็วมากฮะ อี คิว รัวแล้วก็มันจบเนาะเวลาของผมเนี่ยทำไปเล่นไปแค่สองนาทีห้าสิบเองฮะก็มาดูกันว่าเพื่อนจะเล่นได้เวลาเท่าไหร่ฮะก็มาแชร์มาบอกกันได้นะตรงนี้ก็ครบเสร็จแล้วแล้วกดไปที่ออกการท้าทายได้เลยนะฮะเมื่อเราออกการท้าทายมาแล้วนะฮะก็ให้กลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มารับของรางวัลเนาะของรางวัลเนี่ยก็จะให้ฉากหนึ่งเนี่ยทีละหกสิบ หกสิบไปเลยฮะแล้วก็รับเลยในวันแรกเนี่ยเราเล่นไปแล้วนะฮะเราได้มาหกสิบ Primogem นะฮะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่เจ็ดวันเจ็ดท้าทายด้วยกันนะฮะรวมๆแล้วเนี่ยเราจะได้รับ Primogem ฮะสี่ร้อยยี่สิบ Primogem จากกิจกรรมอันนี้นะฮะของรางวัลอื่นฮะเป็นโมราเป็นสมุดอัพพรสวรรค์เป็นสมุดอัพเลเวลนะฮะโอเควันนั้นก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์อัปเดตกิจกรรมในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสรุปช่วงท้ายกันอีกสักนิดนึงดีกว่าเนาะสรุปคร่าวๆนะฮะสำหรับกิจกรรมอันนี้ฮะก็จะมีชื่อว่าบททดสอบนักผจญภัยฮะจะเป็นกิจกรรมให้เราเข้าไปฮะเล่นท้าทาย dungeon เป็นมินิเกมหลากหลายมินิเกมนะฮะซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะได้ค่อนข้างเยอะมากจะได้เป็น Primogem สี่ ร้อยยี่สิบ Primogem ฮะ กับของรางวัลอื่นๆฮะ ของอัพอาวุธ ของอัพพรสวรรค์รวมไปถึงของอัพเลเวล แล้วก็เป็นเงินโมราด้วยฮะ ส่วนมินิเกมเนี่ยผมคิดว่าแต่ละวันน่าจะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างวันแรกเนี่ยก็เป็นสามมินิเกมอันนี้เลยนะฮะ วันต่อไปอาจจะเป็นอันอื่น อันอื่นไปเรื่อยก็ได้ แต่ผมมองว่าเล่นค่อนข้างง่ายฮะ เนื่องจากหนึ่งเลยฮะ เขาจะให้ตัวละครทดลองมาทั้งหมดเลย เราใช้ตัวละครทดลองฮะ ซึ่งเราไม่ต้องปั้นตัวไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ แค่เล่นตามเงื่อนไขก็สามารถผ่านได้ไม่ยากอยู่แล้ว ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนเลยอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะฮะ ส่วนใครอยาก co-op เล่นกับคนอื่นเล่นกับเพื่อนฮะ ก็สามารถจับคู่ท้าทายตรงนี้ได้ฮะ ส่วนใครรีบอยากเล่นคนเดียวก็กดท้าทายคนเดียวเนาะ เล่นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเกินสามนาทีนะ อย่างเมื่อกี้ผมก็ใช้ไปสองนาทีกว่าๆฮะ แค่ สองถึงสาม นาทีก็เก็บครบแล้วนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถดองเอาไว้สัก สี่ห้า วันสัปดาห์หนึ่งก่อน ค่อยมาเล่นเก็บทีเดียว ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ สำหรับกิจกรรมอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมเลยฮะ ใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลย แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ฮะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย